เพื่อนท่านนี้ถามว่าแล้วคนที่อยู่ต่างประเทศโดนควรทำยังไงคะ อย่างนี้ครับผมขออ้างอิงจากเพื่อนที่ติดตามผมอยู่นะครับชื่อว่าพี่แคทนะฮะ น่าจะอยู่ที่ประเทศเนเธอร์แลนด์หรือเปล่าถ้าเกิดว่าอ้างอิงชื่อประเทศผิดขออภัยนะครับ พี่แคทนี่ก็สูญเงินไป น่าจะเป็นหลักหมื่นนะฮะ ทีนี้เนี่ยก็ได้ติดต่อลูกชาย ที่ประเทศไทย นะฮะ ให้ไปแจ้งความที่สภ.ให้แต่ขั้นตอนเป็นแบบนี้นะครับขั้นตอนเป็นแบบนี้ หากว่าคุณรู้ตัวแล้วว่าคุณ ถูกผู้ก่อเหตุหลอกให้โอนเงินนะจะเป็นรูปแบบไหนก็แล้วแต่ ซื้อของไม่ตรงปกซื้อของไม่ได้ของ ถูกหลอกทำภารกิจถูกดูดเงิน ถูกหลอกให้รักโอนเงินถูกหลอกให้รัก ลงทุน นะฮะ ล้วนแล้วเนี่ยมันเป็นภัยออนไลน์ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติได้มีการระบุเอาไว้ ว่าเป็นคดีทางอาญาเนี่ยนะครับ คุณสามารถแจ้งธนาคารได้ให้เขาอายัดเงินทางบัญชีธนาคาร ทั้งต้นทางและปลายทางให้ได้ ถัดมานะครับให้คุณโทรแจ้งสายด่วนนะฮะสายด่วนนะ1441นะฮะ หรือถ้าเกิดว่ามีเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ ให้ แจ้งความผ่านทาง www.thaipoliceonline.go.th นะนี่เป็นเว็บไซต์นะสังเกตว่านามสกุลตอนท้ายเนี่ยคือ .go.th เนื่องจากว่า ต้องเป็นหน่วยงานภาครัฐเท่านั้นถึงจะมีการจดทะเบียนนามสกุลโดเมนเนมอย่างนี้ได้ นะถ้าเกิดว่าเป็น .cc .com อะไรนี้ไม่ได้ไม่ใช่นะฮะต้องเป็น .go.th นะ นี่สำหรับคนที่อยู่ต่างประเทศนะฮะ ทีนี้เนี่ยไม่พอนะครับต้องให้ญาติพี่น้องฮะที่อยู่ในเมืองไทยเนี่ยเพราะว่ามันจะมีขั้นตอนต้อง ไปแจ้งความที่สภ.ในพื้นที่หรือว่าสน.ในพื้นที่ นะเพื่อที่จะเอาใบการแจ้งความเนี่ยไปยื่นต่อที่ทางธนาคารเราก็ต้องมีการไหว้วาน ให้ญาติพี่น้องของเราเนี่ยไปจัดการให้ซึ่งพี่แคทนะ ที่ติดตามผมเนี่ยก็บอกว่าที่สภ.ระยองเนี่ยดำเนินการให้อย่างนั้นเลย โดยที่ให้บุตรชายเนี่ยไปทำการแจ้งความให้แล้วก็ไปยื่นที่ทางธนาคาร นะครับแต่ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่า พี่ท่านนี้ที่ถามมานะฮะ แนะนำว่าคุณจะต้องมีการเขียนใบมอบอำนาจ ให้กับญาติพี่น้องเราเนี่ยไปทำการแจ้งความให้ นะต้องทำตามขั้นตอนแบบนี้เท่านั้นนะฮะ ส่วนเพจที่รับแจ้งความไม่มีนะครับระวังด้วยเพราะว่ามีคนหลายคนเจอภัยซ้อนภัยมาแล้ว ผมเคยเตือนมาแล้วว่าให้แจ้งทางช่องทาง1441เท่านั้นหรือเว็บไซต์ www.thaipoliceonline.go.th เท่านั้นแต่ทีเนี้ยด้วยความที่ว่าเขาต้องการได้รับเงินไวไง ก็ไปเจอเพจปลอมว่าสามารถไปทวงเงินได้สามารถไปติดตาม เงินมาให้โดยมีทางทนายความเป็นคนอ้าง เป็นทนายปลอมนี่แหละเอาภาพทนายจริงมาแต่สวมรอยเป็นทนายสวมรอยเป็นตำรวจไซเบอร์อะไรอย่างเงี้ย เอามาหลอกผู้เสียหายอีกก็เลยเกิดภัยซ้อนภัยขึ้นมา นะครับ ดังนั้นขอให้ทำตามที่ผมบอกเท่านั้นนะครับ เท่านั้นนะฮะ ทีนี้ ก็ฝากช่วยกันส่งต่อด้วยแล้วกัน นะครับ ให้เพื่อนๆท่านอื่นได้มีโอกาสได้ มีความรู้แล้วก็ทำตามขั้นตอนอย่างที่ผมได้ให้คำแนะนำไป แล้วก็ฝากติดตามด้วยนะครับ รายการสถานีประชาชนทางไทย PBS กฎหมายเลข3นะครับ เวลา 14:05 น.จนถึงเวลา 15 น.แล้วพบกันนะครับ